หรือคนที่ไม่หลับตาก็ให้มองไปที่เปลวเทียนนะครับ ทำจิตใจให้ ว่างๆนะครับ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสัญญาณให้เห็นเป็นทางเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดมาสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ หนึ่งวันแตกสลายดับสูญไปไม่มั่นคง
นะครับมาทบทวนความรู้กันก่อน ครูจะแจกใบนี้ให้แต่ละกลุ่มช่วยกันทำนะครับ โอเคนะ เอาหมดเวลาให้เลือกหมดเวลานะครับเฉลย วันอะไรครับ เอาวันมาฆบูชา นะครับ มาดูเนื้อหาบทเรียนกันก่อน นะครับในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพระไตรปิฎกนะครับพระไตรปิฎก รู้จักไหมนักเรียนรู้จักพระไตรปิฎกไหม อ่ารู้จักเนาะ เดี๋ยวจะ ถามต่อนะครับนักเรียนทราบหรือไม่ว่าพระไตรปิฎก คืออะไรมีความหมายว่าอย่างไร ตะกร้าสามใบเหรออ่ามีคนตอบว่าตะกร้าสามใบพระไตรปิฎก ตำราหรือคัมภีร์อ่าอะไรนะ เอออันนี้ใกล้ๆเข้าเข้าละหลักธรรมคำสอนอ่าถูกต้องถูกต้องอ่าไปดูเลยครับ อ่าพระไตรปิฎกก็คือตำราเนี่ยตอบมีที่ตอบถูกแล้วหรือคัมภีร์ ที่บรรจุหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าเอาไว้นะครับ มาดูอันแรกพระ อ่าพระแปลว่าอะไรครับประเสริฐอ่าสองไตรแปลว่าสาม ปิฎกแปลว่า ตำราหรือคัมภีร์นะครับจำไว้ให้ดี อ่ะ รวมกันสามอย่างก็คือคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธศาสนาเอาไว้มีอยู่สามหมวดด้วยกันหนึ่ง พระวินัยปิฎกพระวินัยปิฎกคือบอกเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นะครับมีทั้งหมดแปดเล่มนะครับสองพระสุตตันตะ พระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎก คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดง ให้เหมาะสมกับบุคคลสถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบห้าเล่ม แล้วก็สุดท้ายหมวดที่สามก็คือ พระอภิ ธรรมปิฎกพระอภิธรรมคือประมวลคำสอนที่เป็นหลักวิชาการล้วนๆนะครับไม่รู้จักเพลงขนมจีบซาลาเปาที่ครูบอกเมื่อกี้ไหมอ่ายกมือขึ้นมาครับทุกคนยกมือขึ้นมา ขนมจีบ ซาลาเปา ซาลาเปาขนมจีบซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาอันยาวยาวฮอทดอกฮอทดอกอันยาวยาวฮอทดอกฮอทดอกโอเคนะครับทุกคนน่าจะพอ ข้อที่สอง ไตรแปลว่ายินดีถูกหรือผิด ไหนกลุ่มที่หนึ่งบอกว่าผิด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 ไม่มีถูกเลยใช่ไหม อ่ามาเฉลยกัน เฉลย ผิดถูกต้องนะ อ่าคะแนนคะแนนคะแนนไปนะครับบิงโก นะครับอ่าเกมบิงโก อ่าตอนนี้เอาเทียนกองไว้ตรงนั้นก่อนลงไหมอ่าเก็บไว้ตรงนั้นก่อนไม่ต้องเก็บนะครับ ข้อที่หนึ่งอ่าอ่าเธอจับเธอเป็นคนจับเลยแล้วจับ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  จับขึ้นมาหนึ่งอัน เอาฟังนะครับฟังภาษาบาลีแปลว่า แปลว่า ดีเลิศประเสริฐอ่าดีเลิศประเสริฐนะครับอันแรกอันแรกคำถามว่า พระสูตรที่จัดหมวดหมู่ตามหัวข้อธรรม อังคุตตรนิกายนะครับเฉลยอังคุตตรนิกายนะครับ มาลูกมา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโกแล้วโก กี่คนครับคนเดียวคนเดียว อ่า สรุปคือพระไตรปิฎกเป็นคำสอนของใคร พระไตรปิฎกเป็นคำสอนของใคร ถามนั่นเนี่ยพระไตรปิฎกเป็นคำสอนของ พระพุทธเจ้ารวบรวมไว้ในสามหมวดสามคัมภีร์คือพระวินัย พระสุตตันตปิฎกแล้วก็พระอภิธรรมปิฎกนะครับเข้าใจไหม โอเค อ่าแล้ว สุดท้ายนี้อ่าเป็นใบกิจกรรมนะครับ ขั้นตอนกิจกรรม อ่านักเรียน อ่า อันนี้เป็นงานเดี่ยวนะครับตะกี้งานกลุ่มตอนนี้เป็นงานเดี่ยวให้นักเรียนทำอ่าแจกไปก่อนอ่าแจกไปเลยคนละหนึ่งใบ อ่าแจกแจกเลยครับคนละหนึ่งใบครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคืนครูให้ อ่า